มา สวัสดีค่ะ <laughs> โอ้นี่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  ตัวใหญ่ๆนี่ข้างล่าง
ใช่นี้
ไม่นอนใบไม้บางอยู่ตีนจะเหยียบเยอะอ่าเหยียบเรียบร้อย
อือนี่
ตีนเหยียบแล้วเรียบร้อย
เน่า
โอ้เน่าแล้ว
อ่อน
เอ้ย
เน่าข้างนึงแต่ที่กินได้อยู่
เป็นจังได
หวานดิ
หวานตา
อร่อย
อ๋อ
อือ
นี่ไม้นี่
ไหนล่ะตัวหน่วยใหญ่ๆตึง
มันอยู่ข้างบนเอาไม้
ๆสมองมันรับความจริงบ่ได้ ตัวนี้ให้แน่ เบิ่งหน่วยใหญ่ๆเด้อ
อันนี้มัน มันมีตัวเมียตัวผู้ด้วยเหรอ
ไม่รู้อ่ะ
ถ้า มันมีแบบเขาเรียกอะไรนะหมากระเทย
บางที่มันบุสุก
อุ้ย
มันไม่เป็นเด้นี่ เดี๋ยวมาหาของกินกันก่อนเด้อ ของเขาชัวชัว นู่นนู่นนู่นเห็นแล้ว โอ้ อ้าวบัวทึ่ง ขาสั้น
ทางนี้มาทางนี้
เห็นอยู่บ่ เห็นอยู่หัน
อ่าอยู่ทางเขานี่ หน่วยหนึ่ง หน่วยใหญ่ๆ อ่าโต๊ะ
ทุกแล้วเมื่อกี้นี่ รีวิวแบบที่เขาเจ้าเฮ็ดมาร์เก็ตนะนะแบบรีวิวกินคาต้นนั่นนะ <laughs> ให้เห็นบรรยากาศ นี่ หวานปะ เอาอีกเอาอีก
มาทางนี้มีไหมเออนั่นไงนั่นไงอีกสองหน่วย เออ
เดี๋ยวเอาไม้ลงก่อน นี่อีกสองหน่วย เอาหน่วยใหญ่เจ้า ตามมือกล้องเขา
อืม อืม หวานละ
แซ่บบ่
อืม
หวาน เออ นี่ของค่อย
หวานจ้ะ
ไอ้พวกเนี้ยมันยังบ่เต็ม หน่วยมันยังน้อยๆนะครับ เนี่ยแกะดูมันจะบ่มีเนื้อ มีแต่ มีแต่ใย ก็เลยต้องหาหน่วยตึงๆอยู่ข้างบนใช่
ยังไงคุณ อยู่ร่องไม้พอดีเลยคุณไม่ต้องนี่เลย
ได้ละ นี่บ่เอ้ย
<laughs> เอา
เห็นไหม
เอาไปทางไหนเดี๋ยวบัดนี้
เอาบ่
โผโผซ้ายขวาโอ้ยหนีบขนาดเนาะพ่อใหญ่เนาะ
เอาบ่
มองอยู่มองกินมีเยอะ
จัดบ่เจ้าเจ้าหรือค่อย
เจ้ากินเลย
อ่ะให้ท่านผู้ชมกินให้ท่านผู้ชมกิน
อืม
กินปะ
<laughs>
หวานว่ะนี่นี่นี่เห็นแล้ว เอากุ๊กกุ๊กกุ๊ก
อืม
แม่ของตาใส่ ที่คุณ นี่สองหน่วยเต็มเต็มโอ้โหฟังผีเพียบอุ้ย
อืม
พี่เอ้ยตกแล้ว ตกอีกแล้ว เฮ้ยเพียบเพียบเพียบฟังนี้เพียบเลย เฮ้ยเพียบเพียบเพียบเดี๋ยวเดี๋ยว เก็บก่อนเก็บก่อน ไม่รู้ตกตรงไหนเนี่ยบาทนี่เอ้า
อืม
สู้ตกไหนเนี่ย ตกทักใดเนี่ยละบาทนี่ หลายหน่วยอยู่ได้เมื่อกี้นี่
ตัวไหนตกไม้ก็เห็นอยู่นะ พี่พี่พี่
ไหน ไม่เห็นเอ้า โอ้
<laughs>
จะเกงขาดสายันขาดเป้าแอะแฮ
เล่นเองแห่เอง
กินนะสิอู้ดอกนี้นูช่ำๆอ่ะมือกล้องเฮา
<laughs> อืมเอาตัวฉ่ำหวานหวาน
หวานไหม
อืม
โอ้ แซ่บ กำลังว่าจะหาสอยมะพร้าวกินเมื่อกี้ เห็นไอ้ลูกไอ้นี่กินก่อน อือ
หวานทุกหน่วย
มา
<laughs>
แซ่บปะ
หวาน
หวานไหม เอาอีกบ่
นะ
เอาไหมหาดู นี่ข้างบนนู่นลูกใหญ่ๆเยอะได้ข้างบนนู่นนะ เต็มเลยเธอ นี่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 หน่วยนี้หน่วยนี้หน่วยนี้สอยลงมาหน่อยนี่ นี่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  เดี๋ยวเดี๋ยว นี่นี่นี่ โอ้ล่วงซ้ำ ไหนอะ อู้ อู้ อู้พอแล้วพอแล้วเก็บไว้กินอีกพอละกินแค่นี้พอ กินพอให้เป็นยามา กินพอให้รู้ว่าอร่อย นี่ กินกันสดๆคาต้นเลย แซ่บๆอืม
ต้องกินช่วงนี้นะถ้า ฝนตกทุกวันนานๆเข้าจะจาง
ฝนจางนางหาย
เอาต่อ
วัดหายสบายหูดัง
<laughs> มั่วนะ
อือฮึ
หืม
นี่จะเบิ่ง
หืม
อีกอีกสักหน่อยนี่ นี่ก็จะยืนกินตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวก็จะรีวิวแล้วก็ยืนเด็ดกินเด็ดกินแบบนี้เลยนี่ <laughs> วันวันก่อน รีวิวกินมะม่วงจนจะหมดแล้วเฮ้ยมีอีกลูกนึง
โอ้อยู่ข้างใต้
อืม มา กำลังอยากเลย โอ้
มันได้น้ำหลายๆมันแตกเลยอ่ะ
นี่
<laughs> เอาใส่กระเป๋า
เดี๋ยวเด็ดสิกินได้ได้นี่ได้
เฮ้ย
อืม ประเด็นคือหิว อืม หอมขนาดเลย
ต้นไม้ไม่ได้ใส่สารอะไรทักอย่างคือธรรมชาติ
อืมธรรมชาติเลยหอมเลย
ปลูกแบบธรรมชาติ
ปุ๋ยปุ๋ยคอกอย่างเดียวเลย
อืม
หวานจ้อยๆเลย กินแบบปอกมันไม่มันไม่คลาสสิกไอ้กินแบบเอามีดปอกไม่คลาสสิกต้องเอาแบบเนี้ย มือปอกแบบเนี้ย
ดีนะที่ใช้มือดีบ่ใช้เขี้ยวกัด
คลาสสิกแซ่บ
ปอก อือหือ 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 โอ้โห
ยังยังไม่ห้ามเนี่ย
<laughs> จะดูว่าจะหยุดเมื่อไหร่ ไอ้จวบเนี่ย
เอาปะ
ไม่เอา
ไม่ไม่ไม่อยากหรือรังเกียจ
<laughs>
อันหลังใช่ไหม
ไม่อยาก อิ่มอยู่
พาท่านผู้ชมมากินสำนี่แหละเพราะว่า โอเคเห็นหมากนั่นก็เลยอยากกิน เดี๋ยวสอยมะพร้าว ค่อยว่ากัน
โอเค โอเค ก็ประมาณนี้นะคะ คลิปนี้ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ